วิธีลบข้อความอีเมลทีละหลาย ๆ ข้อความ หรือจะลบข้อความทั้งหมดก็ได้ เพื่อนๆสามารถทำได้ผ่านมือถือ ขั้นตอนแรกให้เปิด Google Chrome ในช่อง Search ให้พิมพ์คำว่า Gmail ต่อไปแตะจุด สาม จุด เลือกเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป จากนั้นกดลิงก์เข้าใช้งาน Gmail กดลงชื่อเข้าใช้ Gmail ตรงแถบสีแดง แล้วทำการล็อกอินเข้าใช้งาน Gmail ให้เรียบร้อย จะเข้ามาสู่ในหน้าข้อความอีเมล วิธีการลบข้อความอีเมลทั้งหมด ให้ขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางด้านบนตรงนี้ ข้อความอีเมลจะถูกเลือกทั้งหมด จากนั้นให้แตะรูปถังขยะเพื่อลบ หรือเพื่อนๆอาจจะลบบางข้อความอีเมล โดยการขีดถูกในช่องข้อความอีเมลที่ต้องการลบ แล้วแตะไอคอนถังขยะเพื่อลบ